ลำโพง จ้า ลำโพงดังดีนะคะ
ครับ
แต่ลำพังอะเหงาเหงา
สวัสดีครับ เรา
อะไรนะขอ repeat ประโยคเมื่อกี้ใหม่อีกทีดิ
งั้นเดี๋ยวก่อนงั้นขอเล่นใหม่ได้ปะ
ได้เดี๋ยวพี่ลงไปมานี่พี่มานี่มา
กลับไปยืนรอก่อน
นี่ถ่ายทอดสดนะอย่าลืม
ถ่ายทอดสดมา
ครับ
เวทีใหญ่นะคะ
ครับ
คนก็เยอะ
ครับ
ลำโพงก็ดังดัง
ครับ
แต่ลำพังอะเหงาเหงา
เอาละนะฮะเดี๋ยวเรามีเวลาอวยพรเขาน้อยเนาะ
ค่ะ
ไม่อยากอยู่ลำพังเหรอ
คือตะกี้มองขึ้นมามองไม่เห็นเลยนอกจากถุงเท้าน้องน็อตเนี่ยสีสวยมาก
พี่เขาให้มองหน้า
นะ ถูกต้อง
ครับผมก็ วันนี้นะครับผมเมื่อกี้รูม39พูดไปซะสำเนียงดีใช่ This is a Bang birthday party. Yeah, Bang birthday party 3ปีที่เกี่ยวกันมา ผมจบงานของผมแล้วพี่ต่อ
ครับ
ไปไม่ถูกเลยค่ะ
ก็ความรู้สึกที่ดีนะครับเพราะว่าเราก็เหมือนกับได้ร่วมงานกับแบงมาตลอดนะฮะแล้วก็หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยนะทางแบงก็ได้มีโอกาสที่จะโปรโมทผลงานของเราด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเพลงนะครับหรือว่าสกู๊ปต่างๆที่เราฝากมานะครับซึ่งเราก็มีโอกาสได้ร่วมงานกันบ่อยนะอย่างแบงรูมมีอะไรอีกนะชอบอะไรนะรายการ
ใช่ใช่
เธอเที่ยวไทยค่ะ
ชอบมาก
มี หลายรายการที่เราได้ไปด้วยนะ
ถูกต้อง
และทุกรายการมีความสนุกเยอะมาก
อบอุ่นหมดเลยใช่ต้อง
นี่เดินเข้าไปแบง
แถมยังมีสาระด้วย
ถูกต้องถูกต้องเดินเข้าไปแบงนี่นึกว่าเหมือนเดินเข้า
ครับ
Exact
นึกว่าเดินเข้าบ้าน
เหมือนเลยถูกต้อง
นะครับก็ขออวยพรแล้วกันนะครับครบรอบ3ปีแล้วนะฮะก็ขอให้อยู่กับพวกเราตลอดไปนะครับวงการบันเทิงวงการเพลงนะฮะแล้วก็อย่าลืมพวกเรานะครับที่
ครับ
ใช
ครับผม
ในอ่นาคตคงจะมีอะไรออกมาให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับยังไงก็ขออวยพรนะครับทั้งแฟนๆของแบงค์นะครับพี่ๆทีมงานนะครับพี่ๆดีเจนะครับพี่พิธีกรทุกคนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับกับ3ปีที่ผ่านมาที่เราเกี่ยวกันมาใช่ไหมเกี่ยวที่เกี่ยว
ใช่ที่เราเกี่ยวกันมาพี่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับมึงหรอก <laughs> ล้อเล่นนะสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เอาละครับจบไปแล้วนะฮะกับพี่ๆนะครับและขอบคุณด้วยนะครับพี่